อ่างเก็บน้ำภูมิพลกับความมั่นคงทางน้ำเพื่อการเกษตร อ่างเก็บน้ำภูมิพลหรือเขื่อนภูมิพล นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่แล้ว ยังมีบทบาทสำคัญในการจัดการน้ำเพื่อการเกษตร ช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับการเพาะปลูกในฤดูแล้ง และส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่ชลประทาน โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา และลุ่มน้ำปิง ในการบริหารจัดการน้ำได้น้อมนำหลักสำคัญการพัฒนาแหล่งน้ำที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้เป็นแนวทางคือ ต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้
ครับในส่วนของเขื่อนภูมิพลนะครับซึ่ง ตั้งอยู่ที่ บ้านเขาแก้วอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ เขื่อนภูมิพลเป็นลักษณะเขื่อนคอนกรีตโค้งนะครับแห่งเดียวในประเทศไทยและเอเชียนะครับแล้วเป็นอันดับแปดของโลกนะครับในเวลานั้นนะครับ เขื่อนภูมิพลที่มานะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยต้องการพลังงานนะครับ สำคัญนะครับพลังงานไฟฟ้าทางหน่วยราชการก็พิจารณาจะสร้างเขื่อนภูมิพลนะครับคือเป้าหมายหลักตอนครั้งแรกเนี่ยนะครับจะสร้างเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าและการเกษตรอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการก่อสร้างนะครับโดยวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ แล้วก็ดำเนินการก่อก่อสร้างมาแล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับก็ได้เสด็จไปทรงเปิดนะครับเขื่อนภูมิพลนะครับซึ่งได้ดำเนินการ ผลิตกระแสไฟฟ้าและส่งน้ำให้การชลประทานและเป็นการป้องกันน้ำท่วมของอำเภอจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดตากรวมทั้ง มาส่วนลุ่มน้ำเจ้าพระยาในในส่วนข้างล่างด้วยนะครับ ซึ่ง เขื่อนภูมิพลนะครับก็เน้นเน้นในด้านการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้นะครับ ก็จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเมกะวัตต์นะครับไอ้ตรงนี้คือเป็นเป็นเป็นข้อมูลของการไฟฟ้านะครับแต่และในส่วนของกรมกรมชลประทานนะครับเราก็ช่วยในการด้านการด้านการเกษตรนะครับรวมถึงมาถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้ประมาณ เก้า เก้าจุดสี่ ล้านนะครับอันนี้คือประโยชน์ในส่วนหลักนะครับและในส่วนอื่นนะครับ บริเวณเขื่อนภูมิพลนะครับในอ่างเก็บน้ำเราก็ส่งเสริมในการท่องเที่ยวนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มันมีการท่องเที่ยวทางเรือนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวที่ตัวเขื่อนในการไปชมเขื่อน ในส่วนส่วนหนึ่งด้วยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับในอ่างเก็บน้ำบริเวณเหนือเขื่อนของภูมิพลเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับกินพื้นที่หลายจังหวัดนะครับก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำอย่างอย่างดีนะครับทำให้เกิดการประมงนะครับ ราษฎรสามารถเข้าไปดำเนินการใช้ประโยชน์ในด้านการประมงโดยสามารถจับสัตว์น้ำได้ ในปริมาณมากมากนะครับแต่ละปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรมกรมชลประทานนะครับเนื่องจากว่าเขื่อนภูมิพลเนี่ยซึ่งมีความจุ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับปริมาณน้ำเข้าแต่ละปีเนี่ยนะครับก็ มีความจุอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน หรือ แปดพัน นะครับซึ่งมีช่องว่างอยู่นะครับซึ่งก็กรมชลประทานก็ได้พิจารณาที่จะหาน้ำมาเพิ่มเติมในเขื่อนภูมิพลนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมแล้วก็เห็นควรว่าเนื่องจากว่าที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเรามีแม่น้ำขุนยวมนะครับซึ่งมีปริมาณน้ำที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับไหลลงสู่แม่น้ำสารวินนะครับไปสู่ชายแดนลงทะเลในในบริเวณประเทศพม่านะครับก็จะดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำที่ขุนยวมที่อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ส่ง เป็นอุโมงค์ส่งส่งน้ำส่งมาลงเขื่อนภูมิพลที่ขอบอ่างที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยจะดำเนินการ ขุดเจาะเป็นอุโมงค์ส่งน้ำนะครับขนาดกว้างความความกว้างของอุโมงค์ประมาณแปดเมตรนะครับยาวประมาณหกสิบ หกสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับส่งน้ำมาลงเติมให้เขื่อนภูมิพลนะครับได้ประมาณปีละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพัน อ่าสอง สอง สองร้อยล้าน ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งตรงนี้อยู่ในแผนที่กรมชลประทานก็กำลังพิจารณาศึกษานะครับว่าจะดำเนินการก่อสร้างนะครับซึ่งขณะนี้ขั้นตอนก็อยู่ในขั้นตอนที่ผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแล้วจะเสนอเข้าครม.เพื่อพิจารณาจะดำเนินการก่อสร้างในอนาคตนะครับซึ่งหลังจากว่าจะเติมน้ำให้เขื่อนภูมิพลแล้วนะครับก็จะสามารถช่วยเหลือ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการเติมน้ำให้เขื่อนภูมิพลที่จะช่วยส่งมาให้การเกษตรในลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้อีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้คือเป็น ที่กรมชลประทานกำลังดำเนินการอยู่นะครับผมครับ
คือกรมชลสร้างและก็มอบให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อ๋อเดี๋ยวครับลืมนิดครับ ก็ขอกล่าวตอนก่อสร้างนะครับเนื่องจากว่า ขณะนั้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตยังยังไม่ยังไม่มีนะครับก็กรมชลประทานเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างนะครับไอ้เขื่อนภูมิพลนะครับ
ยังไม่มี
โดยใช้บริษัทจากฝรั่งอเมริกานะครับมาดำเนินการก่อสร้างนะครับเนื่องจากว่าเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับต้องใช้ ทั้งวัสดุทั้งอุปกรณ์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีในการก่อสร้างสมัยใหม่เราเลย บริษัททาง สหรัฐอเมริกามาดำเนินการก่อสร้างนะครับแล้วก็พอก่อสร้างแล้วเสร็จก็ดำเนินการส่ง ส่งมอบให้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซึ่งเกิดมาตอนหลังนะครับเข้ามาดูแลบริหารจัดการในด้านการผลิตกระแสไฟฟ้าแต่ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำนะครับกรมชลประทานเราก็มีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการน้ำในด้านการเกษตรและก็ในด้านการป้องกันอุทกภัยนะครับโดยตอนนี้เป็นเป็นการตั้งคณะกรรมการร่วมกันช่วยเหลือพิจารณาประชุมเพื่อแบ่งแบ่งปันในการจัดสรรน้ำกันอยู่ตลอดนะครับผม
อืม
ไหนไหม
งบประมาณก็เป็นของกรมชล
งบงบประมาณก่อสร้างตอนนั้นเป็นของกรมชลนะครับก็คืองบของรัฐบาลนะครับดังนั้น
กรมชล แล้ว เรายกให้ฟรีๆเลยใช่ไหม
ก็เป็นไม่ไม่มันถือว่าไม่ใช่ยกนะครับก็เนื่องจากว่าไอ้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เป็นรัฐวิสาหกิจก็เป็นของรัฐบาลส่วนส่วนหนึ่งนะครับเป็นการดูแลก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นการเนื่องจากว่าขณะนั้นกรมชลประทานเรามีภารกิจหลายด้านนะครับก็ด้านการพลังงานก็เลยทางรัฐบาลก็เลยมอบให้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นเป็นผู้ดูแลไปครับผม
มอบ อ๋อ ตอนนี้ในด้านของการปรับปรุงซ่อมแซมก็เป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปเลย
การไฟฟ้าหมดแล้วครับ
อ๋อ
ครับ โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็มีการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เขื่อนให้เกิดประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากที่สุดนะครับก็เลยตั้งเป็นการ เขื่อน ระบบไฟฟ้าสูบกลับนะครับโดยสร้างเขื่อนที่ท้ายเขื่อนภูมิพลอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อเก็บกับเก็บน้ำแล้วก็สูบน้ำจากหน้าเขื่อนข้างล่างขึ้นไปใส่ในเขื่อนภูมิพล
อ๋อ
เพื่อปั่นไฟอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการใช้น้ำแบบ ประหยัดนะครับเพื่อแทนที่จะปล่อยทิ้งลงมานะครับตรงนี้ก็เป็นการต่อยอดของการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ดำเนินการนะครับ
แบบประหยัด ครับ
ซึ่งก็สามารถสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มได้อีกหนึ่งโรงนะครับตอนนี้ที่เขื่อนภูมิพลเราก็มี โรงไฟฟ้าเป็นแปดโรงนะครับจากของเดิมเจ็ดโรงนะครับตรงนี้เป็นการพัฒนาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณตัวเขื่อนก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวที่เขื่อนแล้วก็เที่ยวในอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนนะครับซึ่งสามารถล่องไปเหนือเหนือเขื่อนไปขึ้นที่จังหวัดลำพูนหรือจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้นะครับตรงนี้ครับผมครับ
ลำพูนแม่สองได้ ครับ ด้านการเกษตรก็เห็นมีในเกาะตรงนั้นก็เลี้ยงวัว วัวภูเขา
ครับ ในเกาะก็มีเลี้ยงเลี้ยงวัวบริเวณขอบอ่างก็สามารถทำการเกษตรได้นะครับแล้วก็ด้านท้ายท้ายเขื่อนภูมิพลนะครับเราก็มีระบบชลประทานนะครับมีฝายแล้วมีระบบส่งน้ำซึ่งก็จะปล่อยน้ำจากเขื่อนภูมิพลมาเติมให้หน้าฝาย เป็นช่วงๆนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดตากกับกับกำแพงเพชรครับตรงนี้ครับก็ได้ได้การเกษตรอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งน้ำที่ปล่อยมาก็เป็นการช่วยการเกษตรด้วยแล้วก็เป็นการ ช่วยรักษาระบบนิเวศอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้นะครับรวมถึงปล่อยมาถึงเจ้าพระยานะครับมาช่วยเติมน้ำให้ระบบการเกษตรในฤดูแล้งนะครับได้ได้อีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้
เจ้าพระยา ภูมิพลจะกั้นลำน้ำปิง
ปิงครับ
น้ำปิงปิงวังขาดยม
ครับ
อย่างเดียวแล้วก็น่าน
ครับปิงวังยมน่านนะครับ สี่น้ำสายหลักของภาคเหนือนะครับปิงก็มีเขื่อนภูมิพลนะครับวังก็มีเขื่อนกิ่วลมแล้วก็เขื่อนกิ่วคอหมา
ครับ กิ่วลม ครับ
สองตัวนะครับแล้วก็
น่านก็
น่านก็จะไอเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดน่านนะครับก็เหลือแต่ไอลุ่มน้ำยมตอนนี้ที่ที่ยังไม่มีเขื่อนขนาดใหญ่มีที่กรมชลประทานจะใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมบริหารจัดการน้ำนะครับก็เลยทำให้ลุ่มน้ำยมก็เกิดปัญหาอุทกภัย
เขื่อนสิริกิติ์ นะครับ ไม่มีเขื่อน ครับ
แล้วก็ปัญหาน้ำน้ำน้ำแล้งอยู่มามาจนถึงปัจจุบันนะครับ
เดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้งอยู่อย่างนั้น อันนี้คือความสำคัญของเขื่อน
ครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกรมชลประทานก็ในในในด้านที่ก่อสร้าง อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนขนาดใหญ่ไม่ได้เราก็พยายามก่อสร้างเป็นไออ่างเก็บน้ำขนาดกลางหรือขนาดเล็กเพื่อเก็บแต่ละกิ่งแต่ละสาขาของลุ่มน้ำยมนะครับเพื่อให้มากที่สุดนะครับซึ่งขณะนี้ก็ดำเนินการก่อสร้างกันอยู่นะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดแพร่นะครับก็มีอ่างเก็บน้ำแม่สองนะครับแม่ถางขนาดกลางนะครับแล้วก็ที่จังหวัดพะเยาก็ขณะนี้ก็มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำปี้นะครับที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาซึ่งสามารถจะกักเก็บน้ำได้ประมาณเก้าสิบล้านนะครับลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งก็การก่อสร้างก็ดำเนินการไปได้ประมาณ
ขนาดกลาง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าปี หกเก้า ก็จะแล้วเสร็จนะครับก็จะสามารถเก็บน้ำตัดยอดน้ำได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บน้ำด้วยช่วยพื้นที่การเกษตรในบริเวณท้ายเขื่อนที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาได้อีกส่วนหนึ่งครับ
ครับน้ำยมนี่ปริมาณน้ำเยอะไหม
น้ำยม ปริมาณน้ำยมที่ไหลผ่านแม่น้ำยมแต่ละปีประมาณ สองพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ไม่ได้เก็บเก็บกัก
สองพันกว่าล้าน ไม่ได้เก็บเลยเนาะ
ที่เก็บที่ที่ที่เก็บกักแต่อ่างขนาดกลางก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเองครับ
เสียดายน้ำเนาะ
ครับครับ
อืม
ซึ่งที่เหลือก็ไหลผ่าน จังหวัดแพร่จังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งจังหวัดสุโขทัยก็ไม่ได้ไหลผ่านอย่างเดียวก็ทำความเสียหายในในฤดูน้ำน้ำหลากอีกนะครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนฤดูน้ำน้ำแล้งเนี่ยนะครับแม่น้ำยมเนี่ยนะครับที่แถวจังหวัดแพร่เนี่ยก็ก็เรียนให้ทราบว่าสามารถเดินข้ามได้เลยเนื่องจากว่าแห้งแห้งมากเลยนะครับตรงนี้นะครับก็เลยเสียดายโอกาสถ้ามีโอกาสก็กรมชลประทานก็กำลังพิจารณาจะพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางนะครับแต่ละกิ่งแต่ละสาขาของแม่น้ำยมอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
อืม ครับ ก่อนที่จะเป็นชื่อภูมิพลเนี่ยชื่ออะไรมาก่อน
ในเขื่อนภูมิพลนะครับเป็นชื่อพระราชทานของที่ รัชกาลที่เก้าได้พระราชทานนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเขื่อนยันฮีนะครับเขื่อนยันฮีนะครับไอ้ตรงนี้ครับอยู่ที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับนะครับตรงนี้ครับผมครับ
ที่เก้าประธาน ยันฮี สามเงาจังหวัดตาก หรือว่าเป็นชื่อพระราชทาน
ครับชื่อพระราชทาน
มีความหมายไหม
ก็เป็นชื่อของของ
ชื่อพระองค์ท่านเลยนะ
ของพระองค์ท่านซึ่งพระองค์ท่านให้ความสำคัญแล้วท่านพระองค์ท่านเสด็จไปทรงเปิดเปิดเองเมื่อปีพ.
ก็ถือว่า
ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ
ครับหกสิบแปดปีแล้วนะครับ
ครับผมก็ใช้ประโยชน์มาถึงหกสิบแปดปีแล้วนะครับ
ทีนี้เขื่อนเขื่อนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้ตลอดไปเลยไหมครับ
จริงๆอ่ะเขื่อนมันอยู่ได้เป็นหนึ่งร้อยปี
ร้อยปี
แต่ว่าต้องมีการดูแลบำรุงรักษาอยู่ตลอดนะครับอันไหนชำรุดเสียหายเราก็ซ่อมแซมนะครับให้สามารถดำเนินการใช้งานได้ตลอดไปครับเนื่องจากว่าอายุ คอนกรีตนะครับ เป็นคอนกรีตที่มีมีประสิทธิภาพนะครับก็จะสามารถใช้งานได้มาถึงปัจจุบันนะครับผม
ครับ ภูมิพลในลักษณะเขื่อนเนี่ยสร้างเป็นแบบไหนฮะ
ลักษณะเป็นเขื่อนคอนกรีต
คอนกรีตเลยนะ
คอนกรีตโค้งนะครับ
คอนกรีตโค้ง
เป็นคอนกรีตโค้งเขาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า arch arch dam มันโค้งเพื่อจะรับแรงดันของน้ำนะครับตรงนี้เป็นเทคโนโลยีของ ต่างประเทศเลยครับตอนนั้นจากอเมริกามาดำเนินการช่วย มีผู้เชี่ยวชาญมาควบคุมกำกับในการก่อสร้างให้โดยและทั้งนี้ก็ใช้ทาง ผู้รับเหมาและเทคโนโลยีของอเมริกาเลยครับตอนนั้นมาดำเนินการก่อสร้าง
เราก็ได้ถ่ายทอดให้เราบ้างไหมครับ
ครับ ครับทางทางคนไทยก็ได้รับการเรียนรู้นะครับถ่ายทอดความรู้ส่วนหนึ่งเข้ามา ดำเนินการต่อในในตอนรุ่นหลังๆครับผม
เวลาเวลาแผ่นดินไหวก็คนก็จะถามว่าเขื่อนภูมิพลเป็นไงบ้าง
ครับทั้งนี้ทั้ง
รับได้
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเขื่อนภูมิพลก็ได้ออกแบบเพื่อแผ่นดินไหวไว้ไว้แล้วนะครับก็ที่มาที่ผมเรียนว่าประมาณเจ็ดลิตรซึ่งก็ไม่เคยเกิดแล้วก็ถ้าเจ็ดลิตรก็ศูนย์กลางก็ต้องอยู่ใต้เขื่อนเลยนะครับแล้วก็อยู่ความลึกลงไปประมาณไอ้หนึ่งกิโลนะครับตรงนี้เป็นเป็นเป็น
ครับ
ข้อมูลที่ว่าเราในในในด้านการออกแบบ
ก็แสดงว่าก่อนที่จะสร้างเขื่อนเขาต้องดูมีรอยเลื่อนมีอะไรแผ่นดินไหวด้วยเป็นองค์ประกอบ
ครับมี มีการก่อนการก่อสร้างก็มีการเจาะสำรวจนะครับเจาะสำรวจธรณีชั้นหินอะไรต่างๆใต้ลงไปข้างล่างเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งไอ เขาที่จะมารับไอตัวฐานยันของตัวเขื่อนด้วยนะครับซึ่งปริมาณน้ำที่ดันเนี่ยแรงดันจะมากมายมหาศาลนะครับเพราะและต้องการการความรั่วซึมของน้ำใต้เขื่อนด้วยนะครับซึ่งในการก่อสร้างเนี่ยการหาจุดที่จะก่อสร้างนะครับทราบว่าจากประวัตินะครับมีการล่องแพนะครับหาจุดอยู่ประมาณสองเดือนกว่าจะได้เจอจุดนี้ที่ที่เหมาะสมที่จะก่อสร้างเขื่อนภูมิพลครับ
ใครเป็นคนล่องแพ
ขณะนั้นก็คือหม่อมหลวงชูชาติคำคูนะครับซึ่งเป็นอธิบดีกรมชลประทาน
อดีตอธิบดีกรมชล
นะครับ อดีตอธิบดีกรมชลประทานนะครับที่เป็น เริ่มแรก
ที่เริ่มแรก
แรกแรกเริ่มเลยนะครับเป็นเป็นในในระหว่างก่อสร้างนะครับ
บทบาทการบริหารจัดการในปัจจุบันกรมชลข้าวมีบทบาทอย่างไรบ้าง
ก็เป็นคณะกรรมการร่วมในการบริหารจัดการน้ำ ในการปล่อยน้ำรวมทั้งการเกษตรมาช่วยข้างล่างในฤดูแล้งแล้วก็ ป้องกันน้ำท่วมในในในฤดูน้ำหลากนะครับตรงนี้คือโดยเฉพาะเราตั้งเป็นคณะกรรมการร่วมก็เป็นคณะกรรมการร่วมกัน
ในแง่ของการสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อการเกษตรกรมชลข้าวมีบทบาทยังไงเช่น อนุทานในการเติมน้ำเข้าเขื่อนยังไงบ้างมันมีโครงการอะไรบ้าง
ครับ ก็เรียนเรียนว่าไอการสร้างความมั่นคงเรื่องน้ำนะครับเนื่องจากว่าเขื่อนภูมิพลเราจะมีช่องว่างที่สามารถกักเก็บน้ำได้อีกนะครับ ซึ่งความจุหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยแต่ความจุไอ้ที่เป็นน้ำที่เข้ามาประมาณ เจ็ดพัน หรือ แปดพัน นะครับก็เรามีก็ช่องว่างประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน
สี่พันเยอะ
ซึ่งขณะนี้ก็ได้พิจารณาที่ว่าจะผันน้ำจากขุนยวมที่เรียนเบื้องต้นนะครับจากอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งขุนยวมเนี่ยเราไม่มีเครื่องมือมีอ่างเก็บน้ำเก็บไว้เลยก็ไหลลงสู่สารวินไปทิ้งชายแดนพม่าลงสู่ทะเลไม่เป็นประโยชน์ก็ได้พิจารณาว่าจะสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วก็ดันเข้าอุโมงค์ส่งน้ำนะครับ
สารวิน
ความยาวประมาณหกสิบเอ็ดกิโลมาลงที่ขอบขอบเขื่อนภูมิพลนะครับที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วไหลลงลงสู่อ่างเก็บน้ำภูมิพลก็ได้ประมาณปีปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรตรงนี้
ส่งมาทางอุโมงค์
ครับส่งทางอุโมงค์ครับซึ่งตรงนี้เป็นโครงการที่กำลังจะเสนอเข้าครม.เปิดโครงการอยู่ครับ
คิดว่าได้จะเริ่มก่อสร้างได้ไหม
ก็อยู่ที่ครม.อนุมัติ
ยังใช่ไหมฮะ
อย่างอย่างครับ
ตอนนี้ผ่าน อี เอ ผ่านอะไรมา
คจก.ผ่านแล้วคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติกกวลผ่านแล้วจะเสนอเข้าครม.
ก็ เห็นได้ยินมานานเหมือนกันนะอุโมงค์ผันน้ำเนี่ยนะ
แต่โดน
งบลองงบ
นะ
หมดตังค์
ไม่ใช่โดนอาจารย์ศรีตา
ใช้งบเยอะไหมครับตรงนี้
ก็ประมาณหลักหมื่น
เป็นหมื่นล้าน
ครับห้าหมื่นหรือหกหมื่นล้านนะครับเนื่องจากว่าอุโมงค์อุโมงค์ก็ยาวมากครับ
โอ้เป็นโครงการขนาดใหญ่
อุโมงค์ขนาดประมาณแปดเมตรนะครับแปดเมตรแล้วก็ยาวประมาณหกสิบเอ็ดกิโล
กิโล
นะครับจากอำเภอ แม่เสลียง
เมสเลียง
มา
ลงที่
ลงสู่ไอ้ขอบอ่างภูมิพลที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
ฮอด ฮอดเชียงใหม่
นะครับ
จะได้น้ำเท่าไหร่
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน
พันเจ็ด
แต่ว่าไม่เสียพื้นที่ข้างบนแต่ว่าไปอุโมงค์ข้างล่างมาใช้มาใช้
อ่าใช่ ครับต้องขอ
งบประมาณเยอะ
ครับใช้เทคโนโลยีในการก่อสร้างเยอะแล้วก็ต้องใช้ขออนุญาต เอ่อจากไอ้กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้วย
มันคือด้วย
เนื่องจากว่าเราไม่ต้องไปผ่าน
เวลาก่อสร้างมันต้องเข้าป่าใช่ไหม
ต้องไปผ่านในเขตอุทยานนะครับแต่ว่าเป็นเป็นการอยู่ใต้ดินทำให้ไอ้พื้นที่ด้านบนไม่กระทบกับราษฎรที่ใช้ประโยชน์ของพื้นที่ครับ
ทีนี้เวลาภาคกลางจะน้ำมากน้ำน้อยน้ำท่วมเนี่ยก็จะพูดถึงเขื่อนภูมิพล
ครับ
แสดงว่าก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันที่จะปล่อยน้ำลงมาจะท่วมจะแล้งก็ต้องเขื่อนภูมิพล
ครับ ครับ
บวกกับเขื่อนอื่นๆอีกสามเขื่อนด้วย
ครับ ก็เป็นเครื่องมือที่เราโชคดีที่เรามีเขื่อนภูมิพลในลุ่มน้ำปิงนะครับแล้วก็ลุ่มน้ำวังก็มีเขื่อนกิ่วลมกับเขื่อนกิ่วคอมานะครับส่วนไอ้
อยู่ลมเขื่อนเข้ามา ข้างหน้า
ลุ่มน้ำน่านก็เขื่อนสิริกิติ์นะครับอ่านะครับโชคดีที่เรามีมีการสามเขื่อนก็สามารถกักเก็บน้ำในการป้องกันน้ำท่วมแล้วก็สามารถนำน้ำมาใช้ในฤดูแล้งได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ
สิริกิติ์
ส่วนคนเป็นตุ่มใหญ่อยู่แล้วสบาย
ใช่ใช่
ตุ่มใหญ่มาก
หมื่นสามนี่โอ้โห
นะครับ
หมื่นสาม
มันเท่า
หมื่นหมื่น
มหาศาลมาก
เคยไม่เคยเต็ม
หมื่นหมื่น
เคยเต็มไหมฮะ
เห็นเขาบอกว่าเคยเต็มครั้งนึงแต่ ไม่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 แน่นอนนะ
น้อยมากไม่เคยได้ยิน
แสดงว่าฝนไม่ตกทางโน้นนะ
มันสภาพอากาศเขาว่า
มัน
climate change ตอนศึกษาก็โอเคว่าว่าว่าเต็มนะครับแต่ว่า คงจะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทำให้ก็ลักษณะที่เชียงใหม่ไอ้เขื่อนแม่กวงนะตอนศึกษาเราก็ว่าคิดว่าจะเต็ม แนวฝนมันเปลี่ยนมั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 นไม่ตกแถว แถวนู้นแหละแถวดอยสะเก็ดเนี่ยแม่แม่กวงอยู่ดอยสะเก็ดมันไม่ลงมันไม่เต็มก็เลยเป็นที่มาว่าจะผันน้ำจากแม่งัดไปเติมแม่กวง
ดอยสะเก็ด
ซึ่งเป็นโครงการพระดำริของเราเก้าเหมือนกันนะครับ
แต่เราก็ใช้กรมฝนหลวงเติมน้ำเหนือเขื่อนได้
ก็กรมฝนหลวงก็มีส่วนส่วนหนึ่งในการที่จะมาแต่ละปีนะครับก็จะมาทำฝนฝนหลวงเหนือเหนือเขื่อนเพื่อเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำของเราได้นะครับตรงนี้ส่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยข้อจำกัดก็อยู่ที่สภาพเมฆสภาพ
อืม
อากาศความชื้นหลายหลายอย่างประกอบกันนะครับแต่ที่มาก็สามารถทำงานร่วมกันได้แล้วก็เกิดประสิทธิภาพครับ
ครับทีนี้อ่างแต่ละอ่างเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากมันก็มันก็จะสร้างความชุ่มชื้นให้กับ พวกต้นหมากรากไม้ในรอบพื้นที่ได้เยอะ
พื้นที่ ครับ ครับ ได้เยอะนะครับเพราะเพราะเวลาเราสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะเปิดความชุ่มชื้นนะครับโดยน้ำใต้ดินก็จะซึมเข้าไปในในในพื้นที่ต้นไม้โดยเฉพาะหรือในพื้นที่ของราษฎรก็บ่อน้ำตื้นนะครับก็ก็สามารถก็ใช้น้ำจากบ่อน้ำตื้นได้อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งยกตัวอย่างไออ่างนฤบดินทราจินดานะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็ไปติดอยู่ในเขตของอุทยานนะครับ
ครับ อุทยาน
ก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับอุทยานแล้วก็เป็นแหล่งน้ำให้สัตว์ป่านะครับได้ลงมาใช้ กินน้ำกินอะไรต่างๆได้นะครับ
ครับมีอะไรจะฝากถึงเขื่อนภูมิพลบ้างไหมครับ
เขื่อนภูมิพลก็ถือว่าโชคดีที่เรามีเขื่อนภูมิพลนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่มีเขื่อนภูมิพลนะครับก็ในด้านความมั่นคงด้านน้ำเราก็น่าจะคงไม่มั่นคงถึงขนาดนี้แล้วก็ด้านความมั่นคงด้านพลังงานก็คงไม่มั่นคงถึงขนาดนี้เนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังน้ำเป็นกระแสไฟฟ้าที่ลงทุนถูกที่สุดนะครับตอนนี้
ถูก และก็สะอาดด้วย
นะครับสะอาดด้วยไม่ไม่เป็นมลภาวะต่อโลกนะครับตรงนี้ถือว่าเราโชคดีที่ได้สร้างเขื่อนภูมิพลมานะครับ